I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวรถบรรทุกและรถบัสทุกท่านนะครับ รื้อไปหลายคันแล้วครับ กองเป็นภูเขาเหล่ากอฮะ ทั้งเบาะนะครับ ชุดบงชุดเบาะนะครับ เศษลงเศษเหล็กแยกไว้นะครับ เตรียมชั่งกิโลขายนะ คันไหนปิด ไม่ลงพี่น้อง ไม่มีใครสนใจเราก็รื้อนะครับ หรือแยกอะไรนะครับ คันส้มก็คันส้มก็ยังรอ รออยู่นะครับ แสนกว่าบาทครับคันส้ม ขับได้ครับรถวิ่งได้ครับคันส้มสวยๆครับ ในคลิปก่อนมีมีนะครับ ทดสอบ ขับได้ครับ ตู้เนี่ยซื้อไปทำโชว์ได้ครับ จอด ทำให้ คนถ่ายลงถ่ายรูปนะครับ จัดตามรีสอร์ทหรือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นจุดดึงดูดได้ครับ ทำเป็นแลนด์มาร์คได้นะครับ จอดเรียงนะหนึ่งสองสามสี่ ครับ ห้าหกเจ็ดครับรื้อหมดครับเจ็ดคัน แปดคันนี้ครับกำลังรื้อครับเสร็จครับ เที่ยวใส่พี่ปีใหม่
ไปเลย
ว่าได้ไปใส่เลย
มันมีอันนี่ละโรคโควิดโควิดนี่ละ
เนี่ยโควิดเอาไว้ไปใส่ละดิ อันนี้ก็เป็นราว ชั้นวางของครับ ตัดแยกออกหมดครับ เห็นนานๆนี้โครงหลังคาไม่ผุนะครับ อันนี้เป็นแค่เหล็ก เชื่อมไปชั้นล่างครับ รถที่คันออกมาเหล็กหนานะครับ ไม่ผุนะครับ เหล็กยังดีครับ เนี่ยตัดตัดออกทีละเสาทีละเสานะครับ เหลือแต่กระดองเปล่าๆอย่างเงี้ยนะครับ ช่างกิโลใครนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่มีใครสนใจก็ รื้ออย่างเดียวครับคันนี้ก็ยังรอ รอคนจับจองกันนะครับรถคันนี้สวยจริงครับเปรมใจเนี่ยครับ คันส้มเนี่ยสวยจริง รถขับได้วิ่งได้ครับ คันนี้ เครื่อง Hino ครับ เครื่องตัวนี้สดๆ เบาะสองสองนะครับ เครื่องมีเนียม มีเนียมปูพรมปูผ้ายางพลาสติกครับ สวยอันนี้สวยครับยังรอ คนมาจับจองครับรถคันนี้ ขับได้ครับคันนี้ครับ ในคลิปก่อนมีมีมีการ ถ่ายให้ดูนะครับทดสอบการขับอะไรแล้วนะครับ ครับ รถคันนี้ จริงๆวิ่งอยู่โรงงานนะครับเขาก็เนี่ยครับติดโควิดนะครับ ติดเรื่องนี้เขาก็เลย จอดนะครับ คันนี้วิ่งได้ปกตินะไม่มีปัญหานะครับ แสนกว่าบาทครับราคาไม่แพง รถสวยๆครับ นี่ครับ นี่คันต่อไปที่เลือก นี่คืออีกคันนึงครับ คันนี้เป็นตู้แอร์ อันนี้ตู้แอร์ครับ ก็สี่หกล้อนะครับ ยางแปดสองห้า เครื่องขับหลังครับตอนนี้ เครื่องวางหลังนะครับ รอบที่แล้วยังลอยพื้นนี่ครับมารอบนี้วางพื้นแล้วนะครับ เตรียมรื้อครับ โนนไทยหนองหัวฟานนะครับแยกข้างคันนะครับ พี่น้องท่านใดเข้ามา ติดตามรับชมใหม่ก็ไปดูคลิปย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ นะครับ นี่ก็ตู้แอร์ครับเตรียมรื้อ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะสองหนึ่ง รถสนามบินครับคันนี้ จอดนานจนวัยรุ่นไปทำเป็นฮาเลมส่วนตัวแล้วครับ ในสนามบินนะ พี่น้องท่านใดที่หาอะไรรถ บรรทุกนะครับ คัสซีอย่างเงี้ยนะครับ หรืออะไรตัวไหนนะครับรถบัสอย่างเงี้ยนะครับ เบาะอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ทักมาสอบถามราคาได้ฮะ ตัวไหนที่เป็นอะไรได้เราก็เก็บครับตัวไหนเป็นอะไรไม่ได้เราก็ ชั่งกิโลนะครับ โอ้โห เหม็นไหมนะพี่น้องนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ